เฮ้ยสวัสดีทุกคนครับอยู่กับผม PREWERTH กับ Arsenal ครับวันนี้เราก็มาเจอผู้เล่นเลเวล500นะครับทุกคน มาเจอผู้เล่นเลเวล500ฆ่ามากกว่า 200,000 ศพแล้วนะทุกคนผมเพิ่งเคยเจอนะ ผมเพิ่งเคยเจอผู้เล่นที่เลเวลขนาดนี้นะครับเป็นครั้งแรกเลยนะผมเลเวลแค่185เองนะแต่นี้เขา500นะ เลเวล500นะครับทุกคนเดี๋ยวดูก่อนนะว่าเขาอยู่ทีมไหนนะครับทุกคนคือเลเวลโคตรเยอะ นะครับฆ่าไปมากกว่า 200,000 ศพนะนี่เลยนี่เลยใช่ไหมวะไอคนนี้นะครับผมใช่แล้วครับทุกคนไอคนนี้แหละ นะครับทุกคนอ้าวตาย <laughs> ผู้เล่นระดับเลเวล500เลยนะคือแบบ เล่นมานานมากครับทุกคนแล้วก็ฆ่ามา 200,000 กว่าศพนะ แต่ดูสิว่าเขาจะต้านทานความโหดของพี่ได้หรือไม่นะ คือตอนนี้คะแนนเท่ากันเลยนะอ้าวตาย ผมเลเวลแค่180กว่าเองนะใช่ไหมวะจำไม่ได้นะผมฆ่ามา 30,000 ศพนะครับน้องๆมา 30,000 กับ 200,000 มาเทียบกันเลยดีกว่านะครับ ใครมันจะตึงกว่ากันนะ แน่นอนว่าด้านประสบการณ์ผมแพ้เขานะเพราะว่าเขาเล่นมาค่อนข้างที่จะนานนะครับเลเวลถึง500เลยทีเดียวนะครับเล่นมาตั้งแต่เปิดแรกๆนู่นมั้งนะครับน้องๆแต่เรื่องฝีมือนี่มันมีขึ้นมีลงนะพี่ไม่รู้ว่าใครจะ ชนะนะครับ โอ้โห ปืนแต่ละปืนก็เป็นใจซะเหลือเกิน นะครับ คือเขาตึงมาก นะครับแต่ ไม่รู้ว่าตึงกว่าพี่หรือเปล่าเฮ้ย ปืนพี่มันไม่ค่อยอำนวยเลยว่ะ ทักษะการใช้ปืนแน่นอนเขาสูงกว่าผมแน่นอนครับเพราะว่าเขาเล่นมาเยอะแล้วนะครับ เจ็บเจ็บ โอ้โหดูดิผมหลุดพ้นจากปืนนี้ไม่ได้สักทีเลยนะโอเคหลุดแล้ว หลุดพ้นจากปืนนี้แล้วก็ ไหลเลยดิครับ ไหลเลย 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 ไหลเลย
To my birthday party.
อุ้ยนิดเดียวนิดเดียวครับทุกคน โอ้โหเขาตึงว่ะ ผู้เล่นระดับเลเวล500นะครับ ครั้งแรกอ้าว
Amazing shot.
ครั้งแรกที่เจอเธอทำฉันงง
There goes their brains.
โอเคโอเค พอได้นะครับ โอ้โหผมยิงไม่โดนว่ะ เศร้าใจ ตาย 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 โอ้โห วัดสู้ไม่ได้ครับน้องๆปืนพี่มัน ไม่ดีเท่าด้วยแหละโอเค เก็บไปได้ครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ เฮ้ย ใกล้เคียงนะดูดิเขาเลเวล500นะผมเขาฆ่าไปมากกว่า200,000ศพนะโอ้โห <laughs> โอ้โหคืออะไรวะคือเลเวลเขาเยอะกว่าผมประมาณ3เท่าเลยนะคือเยอะจริงนะครับน้องๆจำชื่อไปเลยครับผมจะอยู่ฝ่ายตรงข้ามเขาตลอดนะ Pure I'm recording เฮ้ย using a sheet อะไรวะคือคนที่เลเวล505เนี่ยคือเขาพยายามบอกว่าผมเนี่ยใช้โปรแกรมโกงแบบเงียบๆนะซึ่งมันไม่ใช่ความจริงเลยนะทุกคนคือข้อมือผมมันโกงหรือยังไงวะมันผ่านการฝึกฝนมานะครับทุกคนผมไม่ได้ใช้โปรแกรมโกงหรืออะไรทั้งสิ้นเลยผมใช้ฝีมือของผมเองนะ อันนี้คือเขาบอกว่าเขาอัดคลิปนะผมว่าผมเนี่ยใช้โปรแกรมโกงแบบเงียบๆหรือเปล่าแบบ แอบใช้หรือเปล่าหรือแบบใช้แบบเนียนๆหรือเปล่าซึ่งมันไม่ใช่ความจริงเลยนะผมไม่ได้ใช้โปรแกรมโกงนะครับทุกคน ไม่รู้เหมือนกันนะผมเขาพูดถึงผมด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าแบบ เขาอัดคลิปอยู่หรือเปล่านะครับน้องๆเหมือนว่าเขากำลังอัดคลิปอยู่นะอันนี้เป็นทีม4เว้ยเขาลงหรือเปล่าเดี๋ยวนะดูก่อนนะผมเขาลงหรือเปล่าไม่น่าจะลงครับน้องๆหรือว่าลงวะ เขาน่าจะไปแล้วหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่เราลงก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวยิง คะแนนตามไม่ทันนะครับ แตก แตกเฮ้ย โอ้โห ผมว่าผมตึงแล้วนะเขาตึงกว่าผมอีกนะ เขาเลเวล500เลยนะ คือแบบเยอะชิบหายเลยครั้งแรกที่ผมเคยเจอเลเวลเยอะขนาดนี้นะบ๊อบโรสคืออะไรวะ <laughs> ไม่รู้นะครับ พี่ไม่ค่อยแข็งแรงภาษาอังกฤษด้วยดิภาษาอังกฤษพี่ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ โอเค เฮ้ย ต้องเดินชิดตรงนี้ไว้นะครับ เผื่อมันลงมาอย่างนี้เห็นไหม ถ้าลงมาอย่างนี้เราได้เปรียบครับน้องๆเฮ้ย timing is hack ใคร hack วะ โอ้โห ใคร hack วะเนี่ย มีคน hack ด้วยเหรอ ผมไม่ได้ hack นะยิงยังไม่โดนเลย โอ้ ถ้าว่าผม hack นี่ ผมเถียงเลยนะ ยิงเฉยๆยังไม่ได้โดน <laughs> ยิงเฉยๆยังไม่โดนเลยนะ โอเค
There goes their brains. What an amazing shot!
ตาย ตาย
There goes their brains. What an amazing shot!
ตาย เฮ้ย โอ้ยิงไม่โดน เกินไปละถ้าพี่ยิงโดนเมื่อกี้พี่เก็บไปเยอะมากเลยนะ โอเค โอ้โห ตึงอยู่นะเนี่ย โอ้ย What is wrong with this gun คืออะไรวะ อ่านแต่แปลไม่ได้นะ <laughs> พออ่านได้แต่แปลไม่ได้นะครับน้องๆทำไมพี่รู้สึกว่าเมาส์พี่ไวอย่างวะ พี่ก็ปรับเมาส์ช้านะเนี่ย หรือว่าพี่โลกวะ เจอผู้เล่นเลเวล500ไป โลกเลยทีเดียว เฮ้ย โอ้เพื่อนมันเอาคืนว่ะ เดี๋ยวนะดูเมาส์พี่ก่อน พี่ก็ปรับต่ำสุดนี่ว่ะ ทำไมรู้สึกเร็วจังวะ ตาย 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 โอ้โห หลบก่อนหลบก่อน ตาย
They're not invited to my birthday party.
ตาย ตายดิ
Boom! There goes their brains.
ตาย
They're not invited to my birthday party.
ตาย ตาย โอ้โห โอ้ ผมตายเอง แฮกแคกเล็ตอะไรวะ อะไรวะ อะไร ไม่รู้ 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 เอ้ย ผมติด โอ้โห บัก เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดน ฟัน <laughs> ยิงไม่โดนครับทุกคน โอ้โห คนเลเวล500ไปไหนหมดวะเนี่ย อยากทดสอบฝีมือสักหน่อย โอ้โห
Complete utter bluff.
ก็เราน่าจะรู้คร่าวๆไปแล้วนะผมว่าเลเวล500นี่มันตึงจริงครับทุกคน ตึงกับผมนะครับ ขนาดผมตึงแล้วเนี่ยมีคนตึงกว่าผมอีก สุดยอด ถือว่าเขาแบบฝีมือเก่งกาจมากนะ ก็โอเคมา เงินเรา900แล้วผมตอนนี้ เอ้ย ผมใช้เป็นลุงแก่นี่ว่าแล้วทำไมผมสู้เขาไม่ได้นะระดับผมต้องใช้เป็นจอห์นบริกครับทุกคน จอห์นบริกนะครับอ่ะมาว่าแล้วทำไมผมดูอากาศอะโอ้ผมใช้ตัวลุงแก่นี่เอง แก่แล้วปฏิกิริยาไม่ดีนะผม bad game โทษเกมเฉยนะครับ เพื่อน อุ้ย อย่าโทษเกมเลย เกมเขาทำมาดีอยู่นะ มั้ง ดีอยู่มั้งนะครับ เพราะว่า ปิงอะไรก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยแฮกเกอร์ใครวะ ใครแฮกวะ อยากรู้มาก อย่าว่าพี่นะ วูเหรอใครวะ ใครเป็นคนแฮก อยากรู้จริงๆ เขาจะว่าผมไหม อ่ะจึ๊บจึ๊บจึ๊บ
Invited to my birthday party.
อ่ะจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บเข้าหัว โอ้เยอะชิบหายเลย โอ้โห เกือบละเกือบละ เกือบละเกือบละอีกนิดนึง เกือบละเกือบละอีกนิดนึง
My birthday party.
อุ้ย เต็มหน้าเลย ตาย ใครอยู่ข้างบน ตาย
There goes their brains.
ตาย
There goes their brains.
ยิงไม่โดน คืออะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
There goes their brains.
ใครวะนั่นโอ้โห มีคนตุ๋ย I lost level but killer somebody คืออะไรวะ ไม่รู้พี่อ่านไม่ออกเฮ้ยพี่แปลไม่ได้ ตายหนึ่ง โอ้เชี่ยอะ เยอะไปเยอะไป เลือกยิงไม่ถูกขนาดเยอะเรียงมาขนาดนี้ผมยังยิงไม่ถูกเลย อ้าว ปืนเขาได้เปรียบนะปืนนั้นแบบดีมากนะ อยากได้เหมือนกันนะ ปิ๊บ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 อุ้ยเจ็บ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  ไม่มีใครเก็บงานให้เลยเหรอ I not on leaderboard ฉันไม่อยู่ใน leaderboard อย่างนั้นเลย นายก็ยิงให้มันได้ดิเพื่อนเฮ้ย ขึ้นไปละ อุ้ย ขึ้นไปละ พี่ยิงไม่โดนเลยวะ โอ้มือ ไม่ไปเลย เพื่อนเราจะชนะแล้ว พี่ขอที่หนึ่งได้ไหม
They're not invited to my birthday party.
เฮ้ย
They're not invited to my
โอ้โห
party.
เกือบหล่อแล้วเมื่อกี้เกือบเก็บหมดละอีกคนเดียวเอง ใครมาอยู่ตรงนี้วะ ใครมาอยู่ตรงนี้ ใครมาอยู่ตรงนี้ เออเป็นไง
Utter
จีจีครับน้องๆวู้ฮู้
I mean, good job.
เป็นไงพี่ตึงไหม คือคนเลเวล500หายไปไหนวะ ก็หายไปแล้วนะครับผมโอ้ยผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้เนาะก็มาเจอแบบคนเลเวล500นะครับก็เป็นอะไรที่เยอะมากสำหรับRoblox นะครับผมซึ่ง ใน map นี้นะเลเวล500คือเยอะมากนะครับน้องๆคือพี่เพิ่งเคยเจอนะครับพี่ก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละว่ามันมีเลเวลถึงขนาดนี้ด้วยเขาน่าจะเล่นมานานมากนะครับทุกคนโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้เนาะถ้าชอบผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับทุกคน